ปล่อยออกมาแล้วกับตัวอย่างใหม่ของ The Flash ฉบับปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งแม้ว่าในตัวอย่างนี้จะยังคงมีฉากสถานการณ์เดิมๆจากตัวอย่างที่แล้ว แต่เบาะแสหลายๆอย่างก็ได้ถูกเผยออกมามากขึ้น รวมไปถึงเรื่องราวของแบทแมนฉบับไมเคิลคีตันและเบน แอฟเฟล็กก็ยังถูกนำเสนอออกมาให้เราได้เห็นมากกว่าเดิม จนน่าสนใจมากขึ้นไปอีก และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าในตัวอย่างใหม่ของ The Flash จะมีจุดไหนที่น่าสนใจกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นเพียงการคาดเดาสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต และอาจเป็นการสปอยล์เนื้อหาส่วนสำคัญ หากใครที่ยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ เค้าโครงจากคอมิก ในตอนนี้เรื่องราวในภาพยนตร์ก็ดูมีทีท่าว่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากคอมิกอย่าง Flashpoint ค่อนข้างสูง โดยคอมิกจะเล่าเรื่องราวที่แบร์รี่ อเลนได้พบว่าเขาตื่นขึ้นมาในจักรวาลที่แม่ของเขายังไม่เสียชีวิตลงไป ส่วนทีม Justice League ก็จะยังไม่มีอยู่บนโลกด้วย หลังจากนั้นแบร์รี่จึงได้พบว่าตอนนี้ตัวตนของแบทแมนก็ยังกลายเป็นโทมัสเวนแทนที่ตัวบรูซเวนที่ถูกยิงตายไปในตอนเด็ก แบร์รี่จึงต้องเข้ามาร่วมมือกับแบทแมนและไซบอร์กในการตามหาซูเปอร์แมนมาช่วยกู้วิกฤตในครั้งนี้ก่อนที่เขาจะได้พบว่าซูเปอร์แมนได้ถูกจับคุมขังเอาไว้จนพลังเสื่อมถอยลงไป และกลายเป็นคนอ่อนแอในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งถ้าหากเอาเส้นเรื่องนี้มาเทียบกับในตัวอย่างภาพยนตร์ เราก็จะพบว่ามันมีส่วนที่คล้ายกันอยู่เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวออกมาของแม่แบร์รี่ ที่ในบางจักรวาลเธออาจจะยังมีชีวิตอยู่ ตัวตนของแบทแมนวัยกลางคนของโทมัสเวนที่ถูกแทนที่ด้วยแบทแมนไมเคิลคีตันการบุกไปช่วยซูเปอร์แมนในคุกแห่งหนึ่งที่ถูกแทนที่ด้วยซูเปอร์เกิร์ลและมันก็ยังทำให้เนื้อเรื่องส่วนนี้จะไปตรงกับเรื่องย่อแบบ Official ทันทีที่อธิบายเอาไว้ว่าเมื่อแบร์รี่ใช้พลังของเขาเดินทางย้อนเวลาเพื่อหวังกลับไปเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ความตั้งใจที่อยากจะช่วยชีวิตคนในครอบครัวของเขาเอาไว้ กลับทำให้อนาคตเปลี่ยนไป แถมแบร์รี่ยังต้องติดอยู่ในช่วงเวลาที่นายพลซอดกลับมาคุกคาม พร้อมกับทำลายล้างโลกใบนี้ แต่ไม่มีซูเปอร์ฮีโร่คอยกอบกู้และปกป้องมนุษยชาติเลยสักคน ยกเว้นแต่ว่าแบร์รี่จะสามารถเกลี้ยกล่อมให้แบทแมนก้าวออกมาจากชีวิตเกษียณไปช่วยเหลือชาวคริปโตเนียนให้ออกมาจากการถูกคุมขัง แม้จะไม่ใช่คนที่เขาตั้งใจตามหาก็ตาม เพื่อช่วยเหลือโลกต่างมิติที่เขาเดินทางมา และหาทางกลับไปยังโลกในอนาคต แบร์รี่รู้ดีว่าตัวเขาเองก็ต้องลงสนามในครั้งนี้เพื่อชีวิตของตัวเอง แต่การเสียสละอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้จะเพียงพอสำหรับการรีเซ็ตจักรวาลใหม่หรือไม่ สัญลักษณ์ซูเปอร์เกิร์ล การพูดถึงสัญลักษณ์บนอกของซูเปอร์เกิร์ลที่รับบทโดยซาซ่าแคลร์ก็จะยังคงเป็นการตอกย้ำว่าแม้ในจักรวาลที่แบร์รี่เดินทางข้ามไปจนเกิดความปั่นป่วน ตัวตนของซูเปอร์แมนที่กลายเป็นซูเปอร์เกิร์ลไปแล้ว ก็จะยังคงมีความคล้ายเดิมอยู่ในบางส่วน ซึ่งสัญลักษณ์บนอกของชุดที่มาจากดาวคริปตันก็จะยังคงมีความหมายเหมือนเดิม ซึ่งก็คือความหวังนั่นเอง ความเหมือนกันของแนวคิดแบทแมน แม้ว่าแบทแมนของเบน แอฟเฟล็กอาจจะถูกคาดเดาว่าเขาจะไม่มีบทบาทมากมายนักในภาพยนตร์ภาคนี้ แต่ในตัวอย่างเราก็จะได้ยินถึงแนวคิดคร่าวๆของเขาเหมือนกัน ว่าบรูซในจักรวาลหลักมองว่าอดีตที่เลวร้าย อย่างการที่เขาสูญเสียพ่อแม่ไปในเหตุการณ์ที่โจรคนหนึ่งเดินเข้ามายิงทั้งสอง คือรอยแผลที่ทำให้เขากลายมาเป็นเขาแบบในทุกวันนี้ เนื่องจากบรูซมองว่าถ้าในวันนั้นเขาไม่เจอเหตุการณ์อะไรแย่ๆเขาก็อาจจะไม่ได้ผลักดันจนตัวเอง กลายไปเป็นแบทแมนเพื่อช่วยเหลือผู้คนและโลก ส่วนของฝั่งแนวคิดบรูซเวนไมเคิลคีตันในตัวอย่างก็จะมีการเปรยมาแล้วว่าแม้เขาจะอายุเยอะและผ่านประสบการณ์อันหนักหน่วงมามากมาย แต่เขาก็ไม่เคยลืมการสูญเสียพ่อแม่ของเขาไปเลย และเขาก็ยังคงรู้สึกที่จะอยากกลับไปแก้ไขอดีตอยู่เสมอ โดยวิธีการที่เขายังคงทำตลอด เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกว่าได้ทำอะไรบางอย่างให้พ่อแม่กลับมาอีกครั้ง ก็คือการออกไปปราบอาชญากรรมนั่นเอง ทั้งสองแบทแมนจึงมีความคิดที่เหมือนกันมากๆในบางแง่มุม แต่ทั้งสองก็ไม่แน่จะอยากกลับไปช่วยพ่อแม่ด้วยซ้ำหากมีโอกาส พลังที่หายไป มีแนวคิดที่ว่าพลังของแบร์รี่จากจักรวาลใดจักรวาลหนึ่งที่ปรากฏตัวออกมาในภาพยนตร์อาจจะหายไปแบบใน comic เนื่องจากแม่ของเขาจะยังคงมีชีวิต และเขาจะไม่ได้พบกับเหตุการณ์แบบลูกโซ่ที่จะทำให้เขามีพลังแบบในจักรวาลหลัก แบร์รี่จึงต้องขอให้แบทแมนช่วยชาร์จพลังให้ ด้วยการนำพาประจุไฟฟ้าให้วิ่งผ่านเข้ามาในตัวแบร์รี่ ซึ่งในตัวอย่างก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน ที่เราจะได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้ ก่อนจะเชื่อมโยงไปถึงสถานการณ์ถัดไปที่ซูเปอร์เกิร์ลอุ้มแบร์รี่เหาะขึ้นมาหลังจากที่เขาสลบลงไป ชุดของ The Flash จากชุดแบทแมน และต่อเนื่องมาจากสถานการณ์ที่แล้ว หลังจากที่แบร์รี่คนใดคนหนึ่งได้รับพลังกลับมา พวกเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องหาชุด The Flash ตัวใหม่มาสวมใส่ เนื่องจากแบร์รี่คนนั้นไม่ได้มีชุดตามแบบปกติ แบร์รี่จึงจำเป็นต้องไปหาชุดแบทแมนของไมเคิลคีตันตัวเก่าๆมาดัดแปลง โดยการเพ้นสีทาทับลงไปแบบที่เราเห็นในตัวอย่าง ซึ่งถ้าหากอ้างอิงจากของเล่นและภาพหลุดต่างๆ มันก็มีความเป็นไปได้สุดๆ เนื่องจากเค้าโครงของชุดค่อนข้างที่จะคล้ายกับชุดแบทแมนไมเคิลคีตัน การปรากฏตัวของซอร์ด ในส่วนการปรากฏตัวของนายพลซอร์ดแม้ว่าในจักรวาลนี้จะไม่มีคลาร์กเคนเป็นซูเปอร์แมนคนหลัก แต่นายพลซอร์ดก็จะยังคงเดินทางมาในช่วงปี สองพันสิบสาม เหมือนเดิม ตามแบบที่ Man of Steel เคยเล่าเอาไว้ และเหตุการณ์หลายๆอย่างก็จะยังคงมีความคล้ายเดิมอยู่บ้าง รวมไปถึงสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่าง ก็คือมีดจากมือที่ซอร์ดใช้ในตัวอย่าง ก็จะยังคงเป็นมีดแบบเดิมกับที่เขาใช้ฆ่าโจเอล พ่อของคลาร์กบนดาวคลิปตันนั่นเอง ส่วนฉากการเผชิญหน้ากันกลางทะเลทราย ก็จะยังคงเป็นสถานที่คล้ายกับใน Man of Steel เหมือนเดิม การห่างหายไปจากการเป็นแบทแมน จุดน่าสนใจอีกอย่างของแบทแมนไมเคิลคีตันที่ปรากฏตัวออกมา ก็คือเราจะได้เห็นเขาในสภาพผมยาวเฟื้อยลงมาถึงหลัง และมันก็น่าจะเป็นไปได้ว่าเขาคงจะร้างลาจากการเป็นแบทแมนไปนานมากๆ และยังคงจมอยู่กับความสูญเสียหลายๆอย่าง การได้พบกับแบร์รี่ที่เดินทางข้ามจักรวาลมา จึงน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขากลับมาสวมชุดออกทำภารกิจอีกครั้ง สัญลักษณ์ของทุกคน สิ่งที่ปรากฏออกมาสั้นๆ ก่อนที่ชื่อของภาพยนตร์จะถูกนำเสนอขึ้นมา ก็คือสัญลักษณ์ของฮีโร่แต่ละคน ซึ่งมันก็เป็นกิมมิคเล็กๆที่น่าสนใจเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของแบทแมนไมเคิลคีตัน สัญลักษณ์ของแบทแมนเบนเอฟเฟล็ก สัญลักษณ์ของซูเปอร์แมนและซูเปอร์เกิร์ลที่ใช้เหมือนกัน ก่อนที่สัญลักษณ์ของ The Flash จะปรากฏขึ้นมา ซึ่งการใช้สัญลักษณ์หลายๆอันมาทับซ้อนกัน ก็ยังคงคล้ายคลึงกับตอนที่ภาพยนตร์ Batman versus Superman ใช้อีกด้วย การโจมตีเครื่องบิน จังหวะที่ตัวละคร ซึ่งน่าจะเป็นนามเอกลูกน้องของซอดเหาะมาโจมตีแบทวิงจนแบทแมนต้องกระโดดหนีออกมานั้น ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายๆกับสถานการณ์ใน Man of Steel ที่ลูกน้องของซอดก็เคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วเหมือนกัน ต่างกันแค่พวกมันจะทำกับเครื่องบินรบของทหารแทน Let's Get Nuts และเงาพระจันทร์ ประโยค Let's Get Nuts ที่แบทแมนไมเคิลคีตันพูดออกมา ก็จะเป็นประโยคที่เขาเคยพูดใส่โจ๊กเกอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า มาแล้ว ในสถานการณ์ที่ทั้งสองได้พบกัน ซึ่งมันก็เป็นประโยคแสบๆที่ทำให้แฟนๆรู้สึกดีไม่น้อย อีกทั้งฉากที่แบทวิงลอยไปบังพระจันทร์ในตอนที่แบทแมนกระโดดออกมาจากยาน ก็ยังเป็นการคารวะไปถึงฉากแบบนี้ในแบทแมนฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า อีกด้วย
Let's get nuts.
It's lights out! Now you want to get nuts? Come on! Let's get
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับการเจาะตัวอย่างใหม่ของ The Flash ที่มาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องขอบอกเลย วันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่เรียกศรัทธาของแฟนๆ ดี ซี กลับมาได้ดีมากๆ เนื่องจากกระแสของภาพยนตร์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางบวก อีกทั้งกระแสจากการฉายรอบพิเศษให้กับนักวิจารณ์ ก็ยังมีแต่คำชมดีๆหลุดออกมาเรื่อยๆ จนมาถึงตอนนี้แล้วอนาคตของ ดี ซี ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านล้างระบบใหม่อย่างแท้จริง หลังจากที่เจมส์กันเข้ามากุมบังเหียนเป็นคนควบคุมทุกอย่าง นี่จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จักรวาลซึ่งกำลังถูกผ่าตัดครั้งใหญ่อย่าง ดี ซี ต้องก้าวผ่านไปให้ได้ ซึ่งตอนนี้ภาพยนตร์นั้นก็จะมีกำหนดการฉายในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม นี้แล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีจุดสังเกตรวมไปถึง Easter egg อะไรที่น่าสนใจ จากตัวอย่างใหม่ของ The Flash นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่ว่าเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ